ฝนตกลงมาน้ำมาทั่วไป ไหลเจิงบึงน้อง
เป็นเกียรติมากที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่างหนูเนี่ยจะจบแล้วอย่างน้อยก็ให้คนแก่มายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งสักครั้ง
แม่คุณ
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ร้อนเนี่ยไหวไหม รอร้อนหมดก็อดซ่ากันพอดี จังหวะเนี่ยต้องเปิดโหมดซ่า จะเปิดเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยซ่าได้เหมือนกัน ซ่ากับอะไรก็อร่อย ซ่าได้ทุกที่ ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
เงินชัยโย สินเชื่อด่วนมาก ได้เงินเต็มเต็มผ่อนต่ำสุดๆ ไม่หัก ไม่ค้ำ ไม่เช็ค ไม่ต้องผ่อน 2 เดือนแรก ไม่บังคับซื้อประกัน แถมฟรีทุกสัญญา เงินชัยโย ติดต่อสาขาทั่วประเทศ 027777333
โรคกระเพาะอาหาร ท้องอืด จุกเสียด แน่น
แอนตาซินเยล
แสบร้อนกลางอก เนื่องจากกรดไหลย้อน
แอนตาซินเยล
แอนตาซินเยล ยาลดกรด และเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร แอนตาซินเยล
ปีโป้กัมมี่เยลลี่รสผลไม้
กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่อร่อยแบบนี้ก็มีแต่ปีโป้กัมมี่กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่ ยิ่งเคี้ยวยิ่งสนุกปีโป้กัมมี่
ปีโป้กัมมี่เขียวสนุกเขียวอร่อย
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ดังเต็มคอ ซอสเต็มคัน KFC Korean Dunk Wing Party เพียง 299 บาท ถึง 22 มีนาคมนี้
อยากได้ผิวหน้าสวยไม่จำเป็นต้องเลือก ทั้งดูอิ่มฟูฉ่ำน้ำ และใสเด้งสัมผัสได้ ใหม่ Nivea Extra Bright C and Hya Serum ผสานพลังวิตามินซีเข้มข้น 500 เท่า พร้อมไฮยาลูรอน 3 ขนาด ผิวดูใสเด้ง สัมผัสได้ใน 3 วัน ใหม่จากนีเวีย
เดล่ไลท์เฟรชชี่เพิ่มความอร่อย 3 รสใหม่ ลิ้นจี่องุ่นพีชหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พาความหอมสดชื่นจากทะเลสุดพิเศษมาให้คุณ ใหม่ไฮยีน Expert Care Ocean Bloom ที่มีเซรั่มสกัดธรรมชาติ 100%จากสวนดอกไม้ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ใหม่ไฮยีน Ocean Bloom
Lazada เซลล์ใหญ่จัดเต็ม 11 วัน จัดดีลลดแรงสูงสุด 6 ต่อ แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
3-13 มีนาคมนี้ไปช็อปเลย
รอมันนาน UV แรงเบอร์ไหนก็มาเหอะ ด้วย Biore UV Aqua Rich ที่มี Micro Defense อนุภาคเล็ก save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน แดดสู้มา ผิวเด้งสู้กลับ ด้วย Biore UV Aqua Rich
ไหวไหมต้องพักหน่อยละ พักเรื่องเพลียแล้วมาเติมความเปรี้ยวจี๊ดกันสักหน่อย เล่นใหญ่มากเพื่อน ใหม่ Sprite Lemon Plus
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
เงินชัยโย สินเชื่อด่วนมาก ได้เงินเต็มเต็มๆผ่อนต่ำสุดๆ ไม่หัก ไม่ค้ำ ไม่เช็ค ไม่ต้องผ่อน 2 เดือนแรก ไม่บังคับซื้อประกัน แถมฟรีทุกสัญญา เงินชัยโย ติดต่อสาขาทั่วประเทศ 027777333
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
เด็กกองทานของว่างก่อนค่ะ
กินอีกแล้วเหรอ ท้องอืดอ่ะพ่อ
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ท้องอืดเคี้ยว Air X
ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 18 8 8 พลัง 2 ลองแล้วจะติดใจ ท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมติโคน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา